จริงจำไม่ได้เลยจำใครไม่ได้เลยเพราะว่านางแค่แบบแป๊บเดียวแล้วก็อ่ะคนนี้ไหมแล้วก็อ่ะเปลี่ยนคนอะไรอย่างเงี้ยโอ
เออ อ่า เออแต่เขาก็
้
ได้ได้ลองคุยกับใครบ้างยัง
ยังยังยัง
แต่พี่เขาดูตั้งใจใช่ไหม
ใช่ พี่เขาดูตั้งใจมากแล้วก็ดูตั้งใจมากขึ้นตอนที่เราเห็นเขาเขาสัมภาษณ์อ่ะ
เออ เออ <laughs>
เรานึกว่าเรื่องมันจบตั้งแต่ตอนกินข้าวแล้วอ่ะแต่พอไปไปมามาอ้าวไม่จบนี่หว่า
อ่า เขายังเขายังไม่หยุดหาให้เราเออ
ใช่ ใช
แล้วแจ็ค่มีแบบยื่นข้อไอ้ยบอกไหมว่าแบบขอแบบนี้แบบนี้อ่าประมาณไหน
ประมาณไหนอะไรแบบเนี้ย
อ๋อหนูก็บอกหนูก็บอกหนูก็บอก
จะได้ง่ายขึ้น
reference ของหนูปกติไปอะไรอย่างเงี้ยว่า
ปกติคืออะไร
ผิวคล้ำดำแด
เออ <laughs> ยังยืนยันที่นี่ตรงนี้เหรอ
ด โอ้ยยังยืนยันว่าชอบผิวคล้ำดำแดดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เราติดแต่ยังติดใจ
แต่แม่บีก็แม่บีก็มีความแบบปรับทัศนคติเบาๆว่าหนูเราเราลองเลือกจาก
ว่า
คนดีก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย เราแบบเราเก็บผิวคล้ำดำแดดไปก่อนเราลองเลือกจากคนดีก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
นี่ก็เลยบอกว่าแม่แต่มันต้องคุยก่อนไงมันถึงจะรู้ว่าดีไม่ดี
อ่า
ดังนั้นนะเราก็ต้องแบบเลือกภายนอกก็โอเคผิวคล้ำดำแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีบางคนที่ที่นางแอบโชว์มาแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้ก็ไม่ได้ดำนะแต่ว่าแม่ก็ดูเชียร์สุดใจเหลือเกิน
เออ เออ เออเออเออ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ผิวคล้ำดำแดดแบบพันล้านอย่างเงี้ยคิดยังไงดีคิดหนักไหม
พันล้านเลยเหรอ
เออหรือเราไม่หรือ
มันจะต่างกันเกินไปไหมพี่
<laughs> หรือว่าเราแบบว่าไม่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 มองเรื่องเงินเป็นหลัก
เรามองเรื่องเงินอยู่แล้ว คือแต่ว่าเรื่องเงินน่ะเรามีเรามีเรามีที่คิดในใจก็คือขอแบบขอคนที่ไม่ทำให้เราลำบาก
อ่า
แค่นั้นก็พอเพราะว่าไอเรามันสายเปย์ซะด้วยสิ
เออ เออพันพันล้านไม่ถึงไม่เป็นไร
นึกออกปะ ไม่ถึงไม่เป็นไร
แต่ได้ก็ดี
เออแต่ถ้าพันไทยจะดี
เออ อะไรอย่าง
ไม่เอา
ฮะ
ลูกครึ่งเกาหลีจีน
ไม่รู้ไม่เคยคุยอ่ะ พันไทยจะดี
พี่แจ็คถ้าพอพอเราเขาหามาให้เราสิบคนอย่างเงี้ยเราจะทำให้เขาผิดหวังบ้างไหม
เกิน
นั่นเลยสิแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มคุยกับใครยังไม่ได้เริ่มคุยกับใครใช่
อ่า อ่า
ไปนะคะ
คนไทยยืนหนึ่ง
พันไทยยืนหนึ่งถ้าเข้ามาได้เป็นพันไทยหุย
เออ
ไปเลย
แล้วอย่างนี้คุณปออนบเขาจะว่ายังไงต้องถามอย่างนี้ก่อน
คุณพ่อนมเขาก็ไม่ว่ายังไง
หรอ
อ่ะโอ้
มันไม่มันไม่ก้าวหน้าหนึ่ง step อะไรอย่างเงี้ยหรอ
มันเหมือนลีลาศอ่ะ เข้าใจ step ไหมเข้าใจความสัมพันธ์
อธิบายอธิบาย
step ลีลาศปะ
ชาชาชาหรอ
feel แบบฉันก้าวไปเขาเขาก้าวหลังเขาก้าวหน้าฉันก้าวหลังเงี้ย
หนึ่ง เออ
มันอยู่อย่างเงี้ยปึ๊บ
เดินหน้าสามถอยหลัง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเงี้ยนึกออกปะเออมันไม่
เออ เออ มันไม่ไปสักทีเนาะ
มันไปด้วยกันนะแต่ว่ามันไปแบบเนี้ย
เออ เออ
นึกออกไหมก็เลยแบบยังไม่มีอะไรก้าวหน้า
เออ ก็คือก็คือไม่ได้ลุ้นอาจจะไม่ได้ลุ้นหรอคนนี้
ไม่ได้ลุ้นแต่แต่ว่าปอก็มีมีพูดนิดนึงแต่แบบมันนิดมากจนเรารู้สึกว่าเราจะไม่คิดไปเองอีกแล้ว
กระซิบกระซิบได้ไหมว่าปอพูดว่าอะไร
เออดนตรีขึ้นคืออะไรอ๋อ
กระซิบ กระซิบนิดนึงปอพูดว่าอะไรหรือว่ารู้ความลับหรืออะไร
ปอก็บอกว่าเหมือนนางพูดเหมือนอยู่ๆเหมือนอยู่ๆนางก็พูดขึ้นมาว่าซึ่งนางพูดลอยๆด้วยนะเออนางพูดขึ้นมาว่า
อ่า
ไปหาพี่บีมานี่
อ่า
แสดงว่าแสดงว่าเขาเขากำลังหึงเหรอ
อันนี้เขาหึงหรือเปล่าเขาหึงหรือเปล่า
ไม่แต่เขาหันไปพูดกับกระจก
อ่า
เออซึ่งเรานัด
แต่เขาแต่เราได้ยิน
เรานัดเพื่อนกินส้มตำกัน
เออ
เราก็กำลังจกปลาร้าจกอะไรกันอยู่อยู่ๆอีนี่อยู่ๆก็จะจะไปตรวจฟันหรือตรวจอะไรก็ไม่ทราบอยู่ตรงกระจกแล้วอยู่ก็พูดขึ้นมาว่าไปหาพี่บีมานี่
เออ เออเออ ค่ะจังหวะนั้นเราคิดอะไรก่อนอันดับแรก
เพื่อนก็สะกิดไงเพราะอีเพื่อนก็ช่างชงอยู่แล้ว
เออ เออมึง เขาหึงแน่เลยอะอย่างเงี้ยเออ
เอออะไรอย่างงี้นี่ก็บอกว่าอ๋อใช่ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกว่า เป้าเป้าเป้านี่ก็เลยหันไปแล้วคุยงานจ้าคุยงานแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรจ้ะ
อ่า
จบ
เออหลายคนจะมองว่าเราเป็นไอดอลแบบกันเอาเรียกว่าอะไรอ่ะสายบุกก่อนสายบุกอะไรอย่างเงี้ย
หาหาคู่
สายบุก
รู้สึกเออ
ฉันเป็นไอดอลสายบุกเหรอ
จริงๆนะเธอเป็นไอดอลยุคใหม่เป็นผู้หญิงยุคใหม่เธอบุกก่อนเธอรู้ตัวปะ
แต่ฉันไม่ได้สักคนเลยนะ
ไม่รู้ แต่เธอนั้นนักสู้ไง
ฉันเป็นนักสู้ถ้าไอดอลเป็นนักสู้เนี่ยโอเคใช่เลย
เออ เออ
แต่ยังไม่ได้ใครค่ะ
ก็เลยยังไม่กล้าอวด
ดังนั้นดังนั้นยังไม่กล้าบอกว่าจะเป็นไอดอลใครได้เลยอ่ะ
จริงๆจริงๆกับบีเรา
อืม
มีความหวังบ้างไหมว่าแบบเออมา เผื่อจะอ่าครั้งนี้แหละครั้งนี้แหละ
เออจริงจังไหมจริงจังไหม
จริงจังไหมอ่ะ
อืม
ยังไม่เห็นความจริงจังนะ
อืม
ใช่ยังไม่เห็นความจริงจังอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นที่เราเข้าไปในบ้านเขาก็แบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเหตุผลนี้เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรานี่ก็เป็นคนที่แบบ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบ อะไรที่มันแบบ
จับคู่
ชนมากๆอ่ะใช่เรารู้สึกว่า
อ่าคุมถุงชนอย่างนี้ไม่ได้
คุมถุงชนมันไม่ได้ทุกอย่างมันต้องเกิดจากความรัก
ผมลิขิตก็มา
โลกมันหมุนได้ด้วยความร
เอั
กโอ้
แล้วไม่ได้หมดได้ด้วยเงินเหรอ
อทุก เออ
หมุนได้ด้วยเงินด้วย
เออ
ส่วนหนึ่ง
เพราะส่วนหนึ่ง
แล้วพี่พี่บีเขาโทรมาอย่างเอ้ยคนนี้พร้อมเดทนะอะไรอย่างเงี้ยแจ็คกี้ลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่อ่ะคือพี่บีเนี่ยนะเขามีความพยายามมากแบบให้เลยร้อยเต็มนอกจากในการสัมภาษณ์ใดๆแล้วเนี่ยหลังๆนางก็จะมีแบบว่าแจ็คกี้เมื่อไหร่น้องว่างวันไหนเนี่ยอาทิตย์นี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือนางนางพยายามมาก
เขาเริ่ม เขาเริ่มงานแล้ว
ใช่เขาเริ่มงานเขาเริ่มเขาทำงานมาตลอดพระแม่ทำงานมาตลอดแต่ว่าดวงเราอ่ะ
เออ
มันไม่ว่างอ่ะ
หรอ
ไอช่วงที่เขาจะว่างเราก็ไม่ว่างนึกออกไหมจน
เออ
ไม่ได้มีแค่พระแม่องค์เดียวนะตอนเนี้ยพระแม่หลายองค์มาก
เขาเริ่มเสิร์ฟให้เราแล้ว
ที่มาช่วย
ทุกคนดูช่วยกันเหมือนมันเป็นวาระแห่งชาติอะตอนเนี้ยรู้สึกว่าแบบเอออยากให้อีนี่มันมันได้กับใครสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่มีช่วงเวลาที่จะได้ไปเจอกับใครหรือนัดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ หรือว่าหลังบ้านเราเองก็แบบเบรกตัวเองหรือเปล่าเราแบบจริงๆอาจจะเออเรายังไม่อยากมีจริงเราเคลียร์งานได้แล้วนะคนเรามันจะพุ่งจริงๆเออ
เอาจริงก็ไม่อยากจะมีอย่างนี้หรือเปล่า แค่พูดเอาฮาหรือเปล่า
อะอย่างอย่างหน้ากล้องอะเราดูตลก
เอ
เออดูพูดเอา
โปกฮาแต่ว่าลับหลัง
อ
ฮาจริงๆไม่อยากเหมือนไม่อยากมีหรือเปล่า
กล้องเราอาจจะไม่ได้บุคลิกนี้ป่ะเราปิดตัวปิดตัวเองนิดนึง
ซีเรียสไหม
คือว่า ถ้าเทียบระหว่างแบบการกินข้าวกับผู้ชาย
เออ เออ
กับการไปหาเงินน่ะ
เออ
เราเลือกเงินนึกออกไหม
อ๋อ
เราดันเลือกเงินประเด็นคือตรงนี
อ่า ตรง้นี้ก็เอาเงินก่อนอยากแบบว่าเป็นแบบ
เอาเงินก่อน
working woman ไหน
แล้วแต่ว่าอยากจะบอกว่ามันยากจริงๆเพราะว่าแม่บีก็ต้องเอาลูกเขานอนสามทุ่ ม นึกออกไหม
เอาเอาทำงานบ้าง
ยายเนี่ยก็ว่างคือหลังสามทุ่มแต่นั้นมันก็จับจูนยากใช
อ่า เออมันเริ่มกดดันไหมทุก่คนจะเริ่มรุ้นกับความรักของเรา
ใช่กดดันแล้วก็แล้วก็พอแม่บีบอกว่าแขกเออเหมือนลูกค้าคนต่อไปเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มแล้วเนาะ
เราก็รู้สึกว่าตายแล้ว
เออ
ยังไงดีวะ
แต่ถ้าเกิดเคสนี้มัน
อย่างเงี้ย
success น่ะเธอจะกลายเป็นรีวิวตัวรีวิว
จริงก็คือหลังจากเนี้ยแม่บีสามารถเปิดหาคู่อะไรสำนักอะไรได้
สำนักเลย
เออ
เลยอ่ะโอ
เออแต่ก็รอลุ้นความรักจากกี้
้ รอลุ้นได้ค่ะลุ้นตัวเองทุกวันเหมือนกันค่ะ
เออ
หรือว่าเป็นเพราะว่าก็ยังตัดใจจากเกรทวรินทร์ไม่
เพื่อน
ว้า
ได้
เออเพราะว่าเพื่อนเราก็ยังไปอวยแม่กุ้งอยู่ที่
อุ๊ย
อ่า
เขาจะแจกทองเป็นบาท
เราก็เลย
อ๋
บริจาคของ
อ่
อ
พี่เกณฑ์อ่ะ
า
ดิฉันก็ตัดดิฉันก็ตัดต่อหน้าตัวเองใส่เข้าไปนะคะ คือดิฉันเห็นว่าทุกคนดูมีปัญหากับพรหมลิขิตมากๆดิฉันก็เลยเอ่อแคปแล้วก็ให้มีคนตัดต่อให้
เออ
แล้วก็ดิฉันก็ได้ลงใน TikTok เรียบร้อยแล้วว่าปัญหาทั้งหมดจะหมดไป
เออถ้า
กับภาพนี้เนี้ยดิฉันจะเป็นคน
เออ
เป็นบาทบริจาคเอง
เป็นบ่าวบริจาคเองเออ
เป็นเจ้าจอมแจ๊คไป
เป็นเขาชื่อพุทธพุทธตาลใช่ไหม
พุตาน
ฉันชื่อพุทโธจ้ะ
สาธุก่อนนอนเนาะ
ใช่ เป็นใหญ่พุทโธเงี้เออ
เออเหมือนแบบแฟนๆที่ในคอมเมนต์ในกุ้งก็คือเหมือนทุกคนแบบพูดถึงแจ็คกี้เยอะมากคนนี้สิคะแม่นู่นนี่นี่นั่นเป็นไงแฟนๆก็ยังเชียร์
หรอ
ก็ยังเชียร์กันก็ยังเชียร์อยู่ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่ง
เรา
ตราบใดที่เขายังไม่รำคาญเรา เราก็จะยังอยู่อย่างนี้ แต่ว่าพี่แกเขาก็น่ารักอ่ะเขาก็ยังน่ารักเสมอใช่
ก็ยอมให้แอลไปเรื่อย
แอลไปเรื่อยๆ ตลอดเวลา ไปฟิลิปปินส์หรือพี่จะย้ายไปอยู่นางไปเที่ยวกับน้ำตาลมา
อ่า
อย่างน้ำตาลก็
เขาไม่ชวน เขาไม่ชวนเราบ้างเหรอ
เขาชวนแล
อ๋อ้
ว
แล้วเธอไม่ว่างอีก
ไม่ไป
เขาชวน
แล้ว
อ่ะ
แล้วแต่ว่า เรา
มันเป็นโอกาสนะเนี่ย
ไม่ว่างอีกแล้วเหรอ
มันดำดำน้ำอ่ะ
เออ โอกาสเธอมาผู้ชายอ่ะ
เอาผู้หาฟิลิปปินส์เหรอ
เราก็จะได้ไปกันก่อนนะเขาดูแล
ให้เขาไปกันเถอะฉันรออยู่ไทยนี่แหละ แล้วเราก็วิดีโอคอลเอา
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวขอหาใคร
หาน้ำตาลจ้ะ
อุ้ยไม่หลุดไม่หลุด
ใช่
ลุ้นต่อเนาะ
ลุ้นต่อค่ะลุ้นต่อค่ะ
อันนี้ต่อไป
เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาบอกค่ะ
ค่ะ
แล้วทางแม่บุตรได้มีถามไหมคะว่าแบบเมื่อไหร่จะมีอะไรอย่างเงี้ย
นาง คุณแม่เหรอ
ใช่
แม่ไม่อยากให้มีใช่
แม่
เวลาแบบว่าบอกแม่ว่าแม่เนี่ยหนูหนูหนูจะเริ่มคุยกับคนแล้วนะหลังๆก็จะเริ่มแบบคุยกันเพราะว่านางนางใช่นางเริ่มเปิดแล้วนางอยากให้ลูกมีแฟนเหมือนกันแล้วดูวี่แววแล้วนะ
อ่า
นี่ก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยหนูจะเริ่มคุยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบว่าเออเหรอใครอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอะความอุ้ยเมาได้ปะอันนี้น่าจะได้เนาะ
ยังไงเมาก่อนเออได้ได้เมาหน่อย
ได้บอกแม่เลย
คือแม่ก็ทำเป็นไม่สนใจแต่ว่าพี่สาวอะมาที่บ้าน
เออ ค่ะ
แล้วแม่ฉันอะ แอบไปคุยกับพี่สาวแบบนั่งอย่างเงี้ย
โอ้ยแล้วเธอรู้เหรอแล้วเธอเห็นเหรอ
คุยกับพี่สาวอ่ะ
จับเขาคุย
ซุบซิบ
อืมข้างกำแพงบ้านจ้ะ แล้วเป็นไง ลูกมีคนมาจีบเงี้ย
เออ กแล้วว่าไง
feel นี้ feel นี้
เออเราก็เห็นเลย
ไม่ถึงไม่ถึงเราได้ยินแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขายังคงอยากเมาส์แต่เกรงใจเราแหละเราก็เลยเอาโอเคข้ามๆไปทำเป็นไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า น่าจะ open แล้วน่าจะ open แล้วอ่า
ใช่แต่ว่าแม่ก็จะมีความโทรหาทุกวัน เพราะว่าอยากรู้ความการอัปเดตซึ่งแม่ก็ตกใจมากเพราะว่าเหมือนแบบสี่วันห้าวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกแม่ว่าไม่คุยแล้วจ้า
อ่า อ่า <laughs> จบเร็วเกิน
ใช่ ใช่จบเร็วเป็นคนจบเร็วไม่คุยแล้วแม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เออ